สวัสดีครับผมทหารลาบขี้เหล้ายะกำกิ๋นเมืองครับ เดี๋ยววันนี้ จัดให้หนึ่งเมนูครับ ไปดูกันครับ
ครับ
นานนานเท่าใด
วันนี้เราเดินมา
กว่าจะเดินทางไกลออกไปพบเจอ
ไปหันไปนี่หันผักหันไม้ไอ้หยังไข่เก็บไปแกงไปพัดไอ้หยังก็
เมืองที่มีหมอกมัวสลัว
กึดถึงอันดับแรกครับ
สลัวสายฝน
ระเบิดจากข้างใน วันนี้เราจะกินผัดกะเพราเนื้อตุ๋นก้าหยังก้าแล้วแต่เนาะ
จ
มาพอในสวนผมนี่
จำขึ้นใจ
มีสปะยางพออ่ะจะเอาจากวิธีแกงหยวกก้าผูกมันเฮ้ยแต่เนี้ย
เส้นทางอันห่างไกลผ่านไพรพนา ข้ามภูผา
อันแกงยอดมันแก้วใส่ปลาก้า
ข้ามฟ้ามาพบมาเจอ
มีหมด จะเอาหยังมาพอเอามาเลือกสรรเอาเนาะเลือกเอาต้นน้ำเนาะเอาไปพี่น้องเนาะ
โอ้เจ้านกนางแอ่นเจ้ารู้
พอกะจะไข่
เจ้าจึงโผบินจากแดนใด
เออ ทำง่ายๆอ่ะทำง่ายๆกึดหยังบ่ต้องกึดหลายอย่างคือ
มาหาถิ่น ที่พักใจ ไกลแสนไกลไม่ย่อไม่ท้อ
กึดหยังก็ปลูกไป
มีกี่คนที่ดันด้นมา
บ่เท่าบันว่าอัน บ่ปลูกบ่ผังบ่มีตังก็บ่ได้กินอ้าวเฮาเฮาปลูกเฮาฝังอาจจะกินหยังก็กินเหลือก็ขาย
ด้วยรักรู้ว่ามีเมืองนี้ งามเหมาะสมพอดิบ
พอมาตะไคร้นี่ปลูก
พอดีให้มาพักพิง
พอนี่มันเสียนี่ เสียกล้วยก็อยู่หิมนี่พอมันเสียนี่เอาหยังก็
น่านนะสิ
กระแจก็ กระแจพยาก็นี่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 
น่านนะสิ
ต้ม หัวตุบอ่ะ
มากี่ท
เปิดีไปอ่ะประหยัดเรียบง่ายได้ประโยชน์
กี่ที อยากอยู่นานนาน
อันนี้กำไทยเป็นห้องว่ากะเพราแดงเนาะเนี่ยที่ผมปลูกไว้นี่นะ กะเพราแดงเนี่ยพอผม เด็ดมาเนาะ
หอม
คิวแหมย่าง นี่พอกะเพราขาว อันนี้จะคิวแหมย่าง สรุปว่ากะเพราแดงเนี่ยยังคิวคิวแห้งขนาดคือ กะเพราขาวคิวน้อย ถ้าเป็นผมผมเรียกคือคือแห้งๆนี่
กินเอากินแห้งๆกันน่ะ
เอาแห้งๆนี่
อ๋อต้องล่างเนาะเนาะกินแห้งๆ
ล่างโอ้ปลูกไว้หมดนี่
วายยังไม่วาย
มักกินหยังก็ปลูกไปหั่นเด้อมันเป็นน้อง
ตลาดยังมีความหมายยังคงขายดี
คนเฮานะ กึดอย่างหลาย
ยามค่ำคืนไม่มีแสงสี
ถูกก็ตายก็มันเฮือตายก็มันก็ กินติ๊กๆนี่
ยังมีบัวลอย
เหลือก็ขายนะห้าบาทสิบแบบขายไป
บัวลอยไข่หวาน
ตามนั่นน่ะเศรษฐกิจพอเพียง
ไม่ต้องเติมน้ำตาลก็หวานจับใจ
ครับอันนี้
ด้วยรอยยิ้มปะนิ่มสดใส
เนื้อตุ๋นครับ ที่ผมตุ๋นละไว้นะครับเนาะเดี๋ยว
ละไม
ผมมาผัด
ละมุน
กะเพราครับมานี่ครับ
น่านนะสิ
จัดไปครับ พอมีอย่างพองครับนี่ครับง่ายๆครับ
น่านนะสิ
เมนูสิ้นคิดเมนูนี้ง่ายๆพริกครับผมใส่
กินกี่ทีกี่ที
เอ่อ ตะไคร้ให้หน่อยครับอันนี้ก็
ก็ยังติดใจ
หยอดกะเพรานะครับเนาะ จะได้หอมครับ
เก็บ
ตำครับต่อแบบพี่น้องครับ
ภาพความสดใส อยากให้ใครชื่นชมแบ่งปัน เก็บภาพฝันเมืองน่านนิรันดร์รอยความทรงจำ
เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
เก็บความงามของน่านวันนี้
เอาจามสามบ้าน
เก็บดีๆให้ลูกให้หลาน เก็บน่านนี้ให้งามเนิ่นนานหรือจางหายไป น่านนะสิ
<coughs> สามสามบ้านมัน
น่านนะสิ นานกี่เดือนกี่ปีก็ยังงดงาม
เปื่อยอย่าง ครับผมแม่ไม่ต้องครับ เปื่อยมาก
น่านนะสิ
ขนาด
น่านนะสิ เก็บน่านให้ดีๆให้นานนาน
อ๋อปิดกล้องหน่อยโฆษณามาเข้าจะ พอกัน ครับหวานหน่อยๆ ไอเป็นไห่มันครับ เขา อ๋อนี่เป็นว่าผัดกะเพราแต่นี่ ใจว่า ผัดจีน นี่ผัดกะเพราใส่จีน
สองครับ
จิ้มพอแล้ว
ผมขอเลือกม่ามครับ คือไอ้ มา ฮอน